ขอบคุณคุณเอกสิทธิ์มากนะคะที่ส่งอาหารแมวมาให้1 กระสอบขอบคุณครับ
เออ
เจอแล้วสมบูรณ์นอนในกระสอบ เจ้าถิ่น <laughs> สมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์ สมบูรณ์ น้อยน้อยน้อย ตื่นแล้วเหรอ ไล่บนไล่ ที่ทำอะไร
ผู้เดียว
ทำอะไรมันนอนสบายเลยนะนอนสบายเลยนะนอนสบายเลยนะ
ฮะ ของบัวเรียน
ฮาชิ
เออ
ไอ้กับต้มครับ ไว้มาทำอะไรอยู่นี่แล้วเราเอาไว้ตื่นแล้วเหรอ น้องส้มก็มานอนนี่ เอาไว้เอาไว้ นอน นะมาละมาละ มาละ อย่ากัดกันนะ น้องทำอะไรนะสมหวังตามมาเลยตามมา มันก็ตามมาเนี่ย ใส่มันนอนแถวนี้ละมั้งอากาศเย็น มี มาทำอะไรกันเมียวมาหมดเลยพี่สมหวังก็มา มาทำอะไรอันนี้กินข้าวของปลาก็เลยน่าจะมากันเต็มเลย มีทั้ง ฮาชิมินนี่เอาไป ในกล้องมันเห็นแค่นี้นะ คนที่จริงอ่ะมันจะมีส้มแล้วก็สมหวังแล้วก็ คุณหลายด้วย
ไม่ได้เนาะ
เมียวเมียวเมียว สมหวัง สมหวัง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 
อื
นินจาอย่ามานะ อย่า บุญหลาย ไปไหน บุญหลาย ไม่ไปกินข้าวเหรอ บุญหลาย บุญหลาย ไปไหน ไปไหนเราอะ ไปไหน ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย